คนคุยที่เงียบหายไป เขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกหรือไม่ ในตอนนี้คนคุยของคุณนั้น ตั้งหน้าตั้งตา ทำงานหาเงิน กำลังสานฝัน กำลังสร้างอนาคตเก็บเงินเก็บทอง กุลีกูจอ เพื่อที่จะทำให้เป้าหมายของเขานั้นสำเร็จลุล่วง ทว่าในขณะเดียวกัน เขาเองก็โหยหาและคิดถึงคุณมากๆคิดถึงโอบกอด คิดถึงสิ่งที่ได้เคยพูดคุยหรืออยู่ร่วมกัน เขาอยากจะติดต่อกลับมาหาคุณมากๆเลยนะคะ ได้แต่เฝ้ารอคอยจังหวะ ว่าเมื่อไหร่ตัวเขาจะมีเวลาว่าง ซึ่งเขาในตอนนี้ก็พยายามที่จะทำงาน ทำภารกิจ หรือทำอะไรต่างๆที่ตัวเขานั้น ต้องการที่จะให้มันสำเร็จลุล่วงไปแล้วเสียก่อน เขาอยากจะติดต่อมาหาคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเขาขอรอดูสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างก่อน อาจารย์ขอขยายหน้าไพ่เพิ่มนะคะทว่าสิ่งที่เขายังสับสนและไม่กล้าตัดสินใจที่จะติดต่อมาหาคุณ แต่ก็คงเฝ้ารอคอยวันเวลานั้น เป็นเพราะว่าเขาอยากจะรอให้ถึงวันที่ตัวตนเองนั้นเพรียบพร้อม เป็นผู้ที่มีความสำเร็จ เป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งเสียก่อนเขากลัวว่าในขณะนี้ถ้าติดต่อหาคุณไป กลัวว่าจะต้องมีรอยร้าว หรือมีการขัดแย้งทะเลาะกันอีกอย่างแน่นอน เหตุเพราะว่า ในขณะที่เขาติดต่อพูดคุยกับคุณ และตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ มันจึงทำให้เขายังไม่สามารถที่จะมีเวลาให้กับคุณ ดังนั้นเขาจึงคิดว่า หากเขาไม่พร้อม กิจการงานหรือเป้าหมายความฝันของเขายังไม่สำเร็จ เขาคงไม่สามารถที่จะมีเวลาหรือมอบเวลาให้กับคุณได้อย่างเต็มที่ หรือใช้เวลาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ มันจึงทำให้เขาในตอนนี้ยังไม่ติดต่อมาหาคุณก่อน แต่ทว่าจงรอคอยเขาเถิดนะคะ เพราะในอนาคตเมื่อเขาพร้อมแล้วสำเร็จแล้วทุกสิ่ง เขาจะติดต่อมาหาคุณเองค่ะ